โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับผม เอ่อสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับที่เล่นเกม Bomb Crypto อยู่ แล้วก็อยากจะเปิดหลายๆหน้าจอนะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะมาสอน ทำให้หน้าจอของ Bomb Crypto เนี่ย มันมีขนาดเล็กลงแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราเล่นในเบราว์เซอร์เนี่ยเวลาเราย่อจอลงมาเนี่ยมันจะมีแถบด้านบนตรงนี้เนี่ยติดมาด้วยนะครับ ก็คือเราไม่สามารถที่จะเอาออกได้เนาะแต่ว่ามันก็จะมีวิธีนะครับในการที่เราเนี่ยจะลบแถบด้านบนออกให้มันเหลือแค่นี้ นะครับผมซึ่งวิธีการเนี่ยมันง่ายมากๆเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการในการทำกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ สำหรับเบราว์เซอร์ที่ผมใช้นะครับจะเป็น Brave Browser นะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ใช้เป็น Google Chrome ก็สามารถที่จะทำตามผมได้นะครับแต่ถ้าใครที่ใช้เป็น Microsoft Edge นะครับผมลองดูแล้วผมยังหาเมนูไม่เจอเนาะสำหรับ Microsoft Edge นะครับก็อาจจะทำไม่ได้นะสำหรับ Microsoft Edge นะแนะนำให้ใช้เป็น Google Chrome นะครับอ่าแล้วก็ทำตามผมเลยขั้นตอนแรกก็คือเข้ามาหน้าเกม Bomb Crypto ของเพื่อนๆนะครับแบบนี้แหละเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เพื่อนๆนะครับ ปรับลดขนาดหน้าจอเนี่ย ตามใจเพื่อนๆเลยจะตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรยังไงเนาะส่วนตัวผมจะตั้งไว้ประมาณนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนาะให้เพื่อนๆนะครับทำการกดมาที่มุมขวาบนตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็เลื่อนมาตรงแถบที่เขียนว่า more tools นะครับอ่าหลังจากมาตรงแถบนี้แล้วก็กดคำว่า create shortcut นะครับ หลังจากนั้นก็ตั้งชื่อ shortcut นะครับชื่ออะไรก็ได้เนาะใครที่เล่นหลาย ไอ ดี ก็ตั้งเป็น ไอ ดี ที่หนึ่ง ไอ ดี ที่สอง ไอ ดี ที่สาม แบบนี้ก็ได้นะครับ หลังจากตั้งชื่อเสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆติ๊กตรงนี้ด้วยนะตรงนี้สำคัญเลยต้องติ๊กตรงนี้นะครับ หลังจากกด create ปุ๊บอ่าเห็นปะว่ามันก็จะ เด้งออกมาแบบนี้ละนะครับโดยที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์เก่าเราเราสามารถปิดทิ้งได้เลยนี่ เราก็จะได้หน้าจอเล็กๆแบบนี้มานะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถปรับลดได้เลยนะเนี่ย เนี่ยอยากจะปรับให้มันเหลือขอบเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะ มาไล่ปรับแบบนี้ได้เลยเนาะนี่ก็ส่วนตัวผมจะ ชอบปรับไว้ประมาณนี้แหละนะ ให้มันเห็นเนี่ยประมาณนี้กำลังโอเคเลยนะครับนี่ก็ให้มันเห็น แถบด้านล่างนิดนึง นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเนาะแล้วก็มันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับในการจัดหน้าจอเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยผมเอามาเสริมให้นะครับหลายๆคนอาจจะ ไม่ได้ใช้เนาะแต่ก็มาแนะนำสำหรับใครที่ เปิดบอทเปิด เกมบอมเนี่ยเป็น สิบ สิบ ยี่สิบ จอ แล้วบางทีเนี่ยเราคอมดับหรืออะไรแบบเนี้ยเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ขี้เกียจมานั่งเรียงจอเองเนี่ย ผมก็มีโปรแกรมดีๆจะเอามาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ อ่ะนะครับ อ่า สำหรับโปรแกรมที่ผมใช้อยู่เนาะ ประโยชน์ของมันก็คือเราสามารถที่จะเนี่ยเลื่อนหน้าจอหรือว่าเกมของเราเนี่ยไปใส่ไว้ยังตำแหน่งต่างๆที่เราได้ตั้งไว้นะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมแบ่งหน้าจอเป็นประมาณ เก้า หน้าจอเนาะ เนี่ยผมก็สามารถที่จะลากมาปล่อยแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ลากมาปล่อยตามช่องที่ผมกำหนดขนาดไว้ ซึ่งมันดียังไง มันดีตรงที่ว่าถ้าเราไม่มีโปรแกรมนี้นะครับ เวลาเราจะลากเองเนี่ยเราก็จะต้องมาเนี่ยนะครับคอยเล็งว่ามันชิดขอบหรือยัง มันเกิน มันล้ำกันไหม อะไรยังไงนะครับ อ่า เนี่ย แต่โปรแกรมนี้นะครับ แค่กดชิปค้างไว้บนคีย์บอร์ด นี่ แล้วผมก็ลากมาปุ๊บปล่อยแค่นี้เลย มันก็จะมาลงล็อกเองอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรมนี้ไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆคลิกที่ลิงก์ใต้คลิป มันก็จะมาโผล่ที่หน้านี้เนาะ ก็ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดโปรแกรมไปติดตั้งก่อน โปรแกรมมีชื่อว่า PowerToy นะครับ เป็นของ Windows สิบ เนาะ นี่ก็กดตรงนี้ แล้วมันก็จะมาดาวน์โหลดแบบนี้นะครับผม อ่า ส่วนตัวผมโหลดไว้แล้วนะ ก็หลังจากดาวน์โหลดเสร็จก็ติดตั้งนะครับ ติดตั้งง่ายๆเนาะ ก็แค่กด อ่า next next ไปนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเนาะ ในส่วนของการติดตั้งนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเพื่อนๆก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาของโปรแกรมนะครับ อ่า เป็นประมาณแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ส่วนของการทำงานที่เราจะเอามาใช้ในการจัดหน้าจอแบบเมื่อกี้นี้ ก็จะอยู่ในส่วนของ Fancy Zone นี่นะครับ เพื่อนๆกดมาที่หมวดนี้เลยนะ Fancy Zone หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาที่แถบ Editor นะครับ อ่า ตรงแถบนี้เนาะ Launch Layout Editor นะครับ ก็มากดตรงนี้ โอเค นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าต่างแบบนี้เนาะ อันนี้เนี่ยคือผมนะครับใช้อยู่สองหน้าจอเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เล่นบนโน้ตบุ๊กหรืออะไรยังไงเนี่ย หน้าจอตรงนี้มันจะมีแค่อันเดียวนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะมา create นะครับ สร้างหน้าจอของเรา เราก็มากดตรงนี้ ตั้งชื่อได้ตามสะดวกเลยนะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็น Grid แล้วก็กด create นะครับ อ่า หลังจากที่เพื่อนๆกด create แล้วเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่า อ่า ตรงขอบจอเนาะ โอเค เดี๋ยวผม เอาจอออกให้ เนี่ยนะครับ ตรงขอบหน้าจอเนี่ยมันเว้นที่ว่างมาค่อนข้างที่จะหนาเนาะ ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถใช้หน้าจอเราได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ วิธีการแก้ก็ง่ายๆเลย ก่อนอื่นเพื่อนๆกดเซฟไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มากดรูปดินสอนะครับ เพื่อทำการ edit อ่า มาปิดตรงนี้ออกไป นี่ เห็นไหมครับ เนี่ย เปิดปิดมีผลนะ ก็เวลาปิดไปปุ๊บเนี่ย ขอบหน้าจอของเราก็จะหายไปเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย เราก็จะมาแบ่งส่วนการทำงานหรือว่าหน้าจอของเรานะครับ โอเค กดเซฟไปก่อนทีหนึ่งปุ๊บ แล้วก็กด edit ใหม่ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะคุมทั้งหมด แล้วก็กด merge zone เพื่อรวมมันเป็นหนึ่งเดียวได้นะครับ อย่างถ้าสมมติเราแยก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 ไว้เงี้ย แล้วเราอยากจะคุมให้มันเป็นส่วนเดียวกัน เราก็สามารถกดเมาส์ค้างแล้วก็คุมได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองยกตัวอย่างดูเนาะ อย่างตอนนี้ผมจะเอาจอที่หนึ่งของผมวางไว้ชิดขอบประมาณนี้เลยนะครับ อ่า แล้วผมก็จะนี่ตีเส้นให้มันนะว่า อ่า จอที่หนึ่งผมจะอยู่ในโซนนี้เท่านั้นนะครับ นี่ โอเค ผมก็จะได้มาละว่าโซนที่หนึ่งผมจะอยู่ในกรอบนี้นะครับ ต่อไป อ่า ไอ ดี ที่สองของผม มันก็จะอยู่ต่อกันแบบนี้เนาะ โอเค ผมก็จะตีกรอบให้มันแบบนี้ ปึ๊บ กับแบบนี้ ปึ๊บ อ่ะ ก็จะได้ อ่า ไอ ดี ที่สองละ จะอยู่ตรงนี้นะ ต่อไป ไอ ดี ที่สาม ให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ตีกรอบให้มันเหมือนเดิม แบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ผมยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูสามหน้าจอแบบนี้นะครับ เมื่อเรา เอ่อ เมื่อเราเนี่ยทำการจัดแบ่งตามความพอใจของเราละ เราก็มากดเซฟแบบนี้นะครับผม อ่า พอกดเซฟเสร็จปุ๊บ เพื่อนๆสามารถปิดโปรแกรมทิ้งไปได้เลยนะ เนี่ย กดออกได้เลย กดปิดได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานทำยังไงเนาะ เราก็นะครับ กดชิปค้างนะ กดชิปบนคีย์บอร์ดค้างไว้นะ นี่ จะสังเกตเห็นว่ามันจะโผล่มาละ ทีนี้เราก็เลือกเลยครับว่าเราจะลากของเราเนี่ยไปลงที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ นี่ อย่างผมจะมาวางไว้ที่ตำแหน่งที่หนึ่งผมก็ลากมา แล้วก็ปล่อยเมาส์แบบนี้ อ่ะ อยากจะย้ายมาตรงนี้ ลากมาปล่อยเมาส์ ลากมาปล่อยเมาส์แบบนี้ นี่ ลากมาปล่อยเมาส์ เนี่ยนะครับ มันก็จะล็อก position ที่เราได้จัดไว้อัตโนมัติเลย อันนี้ก็จะเป็นข้อดีเนาะสำหรับใครที่อยากจะจัดหน้าจอสวยๆนะครับ แบบไม่ต้องมานั่งจัดเองเนี่ย ก็วิธีนี้ก็สามารถลองไปทำตามผมได้นะครับ เอามาฝากไว้เนาะ อ่ะ เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีข้อสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้ เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบให้เพื่อนๆเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ